เยียดหยามกูไปเจ้าโหเป็นนักมวยนะพี่ต๊อกกระหม่อมเรียนจบแล้วมากับว่าสหายนั่นคือสีดุชาติกับเอ้ยบอกชื่อพ่าไหมกระหม่อมฉันมีชื่อว่าพูดลูกกบลูกกบกระหม่อมมีชื่อว่าสิงคุยพุทธัสเซนต์โอ้ยไอ้กบไม่ต้องดูทำไมลูกแม่ไว้ใจได้ไหมลูกไว้ใจได้ไว้ใจได้ไม่เชื่อลองมานอนกับลูกสักคืนเลย ไม,ไม่ใช่สีถ็งพ่อเขาไม่ใช่สีกูนี่น<ฮ>้าล<ฮ>ูกถัวพ่อเป็เจ้าค่ะในเมื่อมาถึงที่นี่แล้ว <c oughs> ก็รู้จักกับลูกสาวของพ่อซะก,ก่อนนะก็เป็นใครทีทางขวามือมีนามว่าองค์หญิงรัชนีทำความรู้จักกันเอาไว้นะลูกยิ <c oughs> นดี <c oughs> ที่ได้รู้จักน้องหญิงรัชนีด้วย <c oughs> นามายะไม่ทางของมึงคนเดียวเลยเนี่ยพี่แกมันมีงานที่วันนี้แกแกแกอะไรแกพัตเตอร์มันติดแตงไปแล้ว สายมาต้องลำแบบวัฒนาช่้งเลิศจริงๆแน่นอนขีดคอยกย่องเปิดือไม่ได้ร้องอะไรทจริงๆเลยใครกูฝันถึงไหนเนี่ย แกแกแล้วรางวันเงินว่าลงน้ำได้กคไปครอน นี่ขีมากเลูทุกบอ่ะขีมากแต่ไม่เหนม่อย่ามองถ้าจ้งกจบแล้วดื่มยูตรงไหนเาประจังตัส่ะครเจ้าน้เลิเอาอีกอะโอยเด็กอะนเลเนี่ยจะมาโก้ต้องตีเลยน้ำหนา นี่เด ب, พอมันไม่ร้องมึงก็ดุพอมันร้องมึงก็ว่ามันขดใจแกเด็กพอแล้วมึงเก็บไว้โชว์เสียง,งมันอื่นมั่งก็ถือพ่อสอนมาดีพอในช้าคุณเจ้าค่ะสเสด็จพ่อกระผมทัานในะที่มาวันนี้อยากจะพึ่งบุญบารมีของพระองค์ท่านก็มีศัตรูคนนึีให้นาวว่าสุรสีกระผมท่ันต้องการแก้แค่สุรสีมันฆ่าเส็จพ่อกระหมท่านตาย แต่กระมวลเชื่อมีกองทัพการมาครั้งนี้อย่าทคุณขอกองทัพของเสด็จพ่อยกทัพตีศรีราชาครตัดหัวสุลศรีผู้จงขันขอ,อ,หนอให้เสด็จพ่อไอ้นั่นร้องไห้พผู้จงข่นกระมวลชั้นสร้างความกระทุ่งกระเทือนใจขึ้นมากระมวลชั้นสมควรเตยเแต่ร้องไห้แล้วทีนี้ขอโทษพ่อยกทัพถ้าเช่นนั้นไปการโมงท่างนี้เลย เพชรนินจัดเตรียมกองทัพนะพเจ้าค่ะวันนี้ลูกชายของเรากับพระฝังหายจะเดินทางไปยังพัทลานครแล้วกอบกู้เอกได้พองแผ่นนินเรากลับคืนมาของพระเทศ้าค่ะเขาได้รีเลกห้เบิกพลล่ วัฒนาสรมไปนไปตัดวสุรีจ้าคจะมีวัวให้กยกขา้ไปนะมึงสมองไปเอ้ไปตายการลมงคับเลย